ว้าวปังมากค่ะลูกสาวLALISAล่าสุดค่ะมีการรายงานว่าประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะคะคุณอีแจมยองพูดถึงน้องลิซ่าว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สายสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีและอาเซียนค่ะโดยล่าสุดค่ะเนเวอร์ก็ได้กล่าวว่าประธานาธิบดีอีแจมยองนะคะได้กล่าวถึงน้องลิซ่า member ชาวไทยจากวงไอดอล BLACKPINK คือเขามีการกล่าวหลายคนนั่นเองนะแล้วก็ในนั้นก็จะมีคุณวานแฮมซาชาวมาเลเซียค่ะที่เป็นที่รู้จักในชื่อของเชฟอุสตาซาแล้วก็มีเพื่อนเต็นนะคะจาก NTC ฮันนี่ member ชาวเวียดนามจากนิวจีนแล้วก็หลิงหลิงค่ะ member ชาวมาเลเซียนะคะแล้วก็พอไล่มาหลายท่านนะคะก็บอกว่าโดยประธานาธิบดีเนี่ยค่ะได้กล่าวว่าความสำเร็จของพวกเขาเหล่านี้นะคะเป็นสัญลักษณ์สื่อว่าเกาหลีและอาเซียนสามารถเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดผ่านความคิดสร้างสรรค์ร่วมและการแลกเปลี่ยนระหว่างกันได้รัฐบาลเกาหลีจะลดอุปสรรคและก็จัดตั้งโครงการเชิงสถาบันเพื่อช่วยให้ชาวอาเซียนตระหนักถึงความฝันและความหวังไปพร้อมๆกับทางเกาหลีค่ะเป็นไงก็โดนยกนะคะจากประธานาธิบดีเกาหลีไปเลยปังมากค่ะเป็นแก้วเป็นแสงผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองกล่าวถึงนะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการพูดถึงลิซ่าจากวง BLACKPINK เลยนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจนะจ๊ะแม่เรียกได้ว่าลิซ่าก็คือจะอยู่ทุกที่นะคะรอบตัวคุณเสมอและล่าสุดนี้นะคะน้องลิซ่าก็จะทำหน้าที่เป็นทูตการท่องเที่ยวไทยนะก็ยิ่งโอ้โหเหมาะมากยิ่งส่งเสริมกันไปอีกค่ะสามารถจดจำใบหน้าของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ท่านนี้เอาไว้ได้เลยนะคะคุณอีแจมยองค่ะยินดีกับเต้าลิศค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองกล่าวถึงนะคะแล้วก็มีตัวชี้วัดซึ่งแต่ละคนที่กล่าวมาที่เป็นรายชื่อก็คือแบบว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศทั้งนั้นเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็มีเพื่อนเต้นด้วยเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์นำมาอัปเดตจ้า
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever